ยังมีความเชื่อของคนไทยจำนวนไม่น้อยว่าการทำแท้งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเป็นการทำบาป แต่ในความเป็นจริงแล้วหากเกิดการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ เช่นการตั้งท้องจากการถูกข่มขืน หรือจากการที่ผู้เป็นแม่ต้องตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม และต้องแบกรับภาระนี้ไว้ไม่สามารถทำแท้งได้ อาจทำให้คนเป็นแม่จะต้องทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต และเด็กที่เกิดมาก็อาจจะกลายเป็นปัญหาสังคม ทราบหรือไม่ครับว่าประเทศไทยเรานั้นก็ผ่านกฎหมายให้ผู้หญิงสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้โดยไม่มีความผิด แต่จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ Abdulthaitube ชวนมาเปิดมุมมองใหม่ พร้อมนำเสนอข้อมูลทางการแพทย์ ข้อกฎหมาย และความเป็นไปได้ทางสังคมเกี่ยวกับสิทธิของผู้หญิง ใน สี่ คุณภาพชีวิตที่ผู้หญิงพึงได้รับจากการทำแท้งถูกกฎหมาย ไปติดตามกันครับ หนึ่ง สุขภาพจิตดีขึ้น ผู้หญิงหลายคนคงมีความรู้สึกผิดอยู่ในใจเมื่อคิดอยากจะทำแท้ง อยากปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจากครอบครัว เพื่อนฝูงหรือคนรู้จัก ความกดดันที่เกิดขึ้นยิ่งส่งผลกระทบต่อความเครียดและอารมณ์เชิงลบขั้นรุนแรง แต่มีการศึกษาพบว่าหากผู้หญิงได้ทำแท้งตามความต้องการของตน มีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพจิตดีขึ้นกว่าผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธการทำแท้ง นักวิจัยได้เปรียบเทียบผู้หญิงที่ได้รับการทำแท้งกับผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธการทำแท้ง พบว่ากลุ่มผู้ที่ได้รับการทำแท้งมีความวิตกกังวลน้อยลง มีความภูมิใจในตนเอง และมีความพอใจในการใช้ชีวิตต่อไปมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปผู้หญิงทั้งสองกลุ่มได้มาพบกัน และได้เปรียบเทียบสภาพความเป็นไปทางจิตใจผลปรากฏนั้นชัดเจนว่าการทำแท้งไม่มีผลเสียใดๆต่อสุขภาพจิตของผู้หญิงที่ทำแท้ง และยังส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย งานวิจัยหลายชิ้นในด้านนี้ยังได้ข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกันว่าการทำแท้งไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของผู้หญิง หรือส่งผลต่อการเลี้ยงดูลูกในอนาคต ในทางกลับกันผู้หญิงที่ให้กำเนิดลูกแบบไม่พร้อม พบว่ามีภาวะซึมเศร้าและเครียดมากกว่าผู้หญิงที่พร้อมมีลูกจากการวางแผนครอบครัวในอนาคต แน่นอนว่าการวิจัยต่างๆไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงจะไม่มีความทุกข์ทรมานเลยเมื่อทำแท้งยังมีคนที่อยากเป็นแม่จริงๆ แต่ต้องตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ เนื่องจากเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจหรือปัญหาด้านสุขภาพ ก็มีภาวะซึมเศร้าไม่น้อยเช่นกัน อย่างไรก็ตามการวิจัยในปัจจุบันแสดงให้เห็นแล้วว่าการทำแท้งไม่มีข้อเสียทางจิตวิทยาโดยตรงแก่ผู้ที่ทำแท้ง ในขณะที่อีกกลุ่มที่ถูกปฏิเสธการทำแท้งอาจได้ผลลัพธ์ตรงกันข้าม อาจต้องพบจุดจบที่น่าเห็นใจอย่างการฆ่าตัวตายตามมาได้ สอง สุขภาพกายดีขึ้น บางคนอาจจะเคยมีภาพจำว่าการทำแท้งส่งผลเสียต่อสุขภาพจากภาวะตกเลือด หรืออาจถึงขั้นทำให้ผู้เป็นแม่ไม่สามารถมีลูกได้อีก แต่ในความเป็นจริงแล้วการทำแท้งที่ถูกต้องตามขั้นตอนของข้อกฎหมาย และอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ค่อนข้างปลอดภัยมากสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ ในทางกลับกันหากไม่ได้รับการรักษาโดยบุคลากรทางการแพทย์ ผู้หญิงตั้งครรภ์อาจพยายามทำแท้งด้วยวิธีไม่พึงประสงค์ด้วยตนเอง หรือทำแท้งเถื่อน ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะกระทบต่อสุขภาพมากขึ้นกว่าเดิม การศึกษาชิ้นหนึ่งที่ติดตามผู้หญิงกลุ่มตัวอย่างเป็นเวลา ห้า ปี แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงที่ต้องการทำแท้งและสามารถทำแท้งได้ มีสุขภาพกายโดยรวมดีกว่ากลุ่มผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธการทำแท้งและคลอดบุตรออกมา ซึ่งมักพบอาการปวดหัวไมเกรน และปวดข้อจากการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ นักประชากรศาสตร์ประมาณการไว้ว่าการห้ามทำแท้งจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อผู้หญิงจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนยากจนและมีการศึกษาน้อย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์มากที่สุด สาม มีความมั่นคงทางการเงิน ยากจนน้อยลง สาเหตุที่พบบ่อยสองเรื่องที่ทำให้ผู้หญิงเลือกทำแท้ง คือสภาพเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวย และจังหวะเวลาที่ไม่เหมาะสม นั่นหมายถึงพวกเธออาจไม่มีเงินเลี้ยงดูลูก หรือกระทบต่อเป้าหมายทางการศึกษา กระทบต่ออาชีพในขณะนั้น ด้วยเหตุนี้ผู้หญิงที่ทำแท้งอาจมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เด็กในครรภ์ไม่ต้องเกิดมาเผชิญกับสภาพครอบครัวที่ไม่พร้อมมีลูก อีกหนึ่งการศึกษาที่ตีพิมพ์โดยสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติในสหรัฐ รายงานถึงผลที่ตามมาทางเศรษฐกิจจากการทำแท้งพบว่าผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธการทำแท้งต้องเผชิญกับความทุกข์ทางการเงิน มีภาระที่เพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องหลายปี อาทิความเสี่ยงในการมีหนี้เพิ่มมากขึ้น มีหนี้เสีย ขาดความน่าเชื่อถือทางการเงิน ถูกไล่ออกจากงานและการล้มละลาย ส่วนผู้หญิงที่ได้รับการทำแท้งจะมีรายได้ทางเศรษฐกิจดีขึ้นสามารถหลุดพ้นจากความยากจนชั่วขณะได้ ในอนาคตถ้าหากผู้หญิงอยากมีลูกในขณะที่สถานะทางการเงินที่มีความพร้อมมากกว่าเดิม ก็จะสามารถดูแลลูกด้วยความรักความอบอุ่นได้ สี่ ลูกที่เกิดในอนาคตจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เมื่อผู้หญิงสามารถเข้าถึงการทำแท้งเนื่องจากการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ มีแนวโน้มว่าเธอจะสามารถดูแลลูกที่เกิดในอนาคตได้เป็นอย่างดี ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสารทางกุมารเวชศาสตร์ นักวิจัยศึกษาเปรียบเทียบทารกที่เกิดจากผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธการทำแท้ง กับทารกที่เกิดจากผู้หญิงที่ผ่านการทำแท้งมาก่อน พบว่ามารดามีความผูกพันกับเด็กต่างกัน เด็กที่เกิดมาจากครอบครัวที่พร้อมมีลูก แม้จะมีแม่ที่เคยทำแท้งมาก่อน แต่ก็จะมีความอบอุ่นมากกว่า นอกจากนี้การติดตามศึกษาเด็กในช่วงอายุ หก เดือนถึง สี่ถึงห้า ปีที่ถูกเลี้ยงดูจากแม่ที่ถูกปฏิเสธการทำแท้ง จะมีพัฒนาการค่อนข้างช้า นั่นอาจทำให้กระทบต่อการศึกษาและความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กในอนาคตได้ เด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาโดยแม่ที่มีความเครียดต่างกัน เมื่อแม่พร้อมมีลูกแล้วจะสามารถเลี้ยงดูลูกให้มีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ภาษา การแสดงออก ทักษะการพูดและแสดงอารมณ์ได้ดีกว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงดูจากผู้หญิงที่ถูกปฏิเสธการทำแท้ง เด็กเหล่านั้นมีโอกาสที่จะขาดการดูแลเอาใจใส่ หรืออาจเกิดมาในครอบครัวที่สถานะยากจน แน่นอนว่าการเข้าถึงการทำแท้งอย่างถูกกฎหมายจะเป็นประโยชน์กับประชากรมากกว่าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่สนับสนุนสิทธิในการเลือกของผู้หญิง เมื่อประเทศต่างๆเปิดกว้างเรื่องของการทำแท้งมากขึ้น การเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายของมารดาก็จะลดลง และทำให้เด็กที่เกิดมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ มีสถานะความเป็นอยู่ทางสังคมที่มั่นคง ได้รับการเอาใจใส่ดูแลอย่างเต็มที่จากคนเป็นแม่ ในขณะเดียวกันหากกฎหมายยิ่งปิดกั้นสิทธิในการเลือกยุติการตั้งครรภ์ของผู้หญิง อาจทำให้อัตราการทำแท้งเถื่อนสูงขึ้น และทำให้ผู้หญิงต้องเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนในหลายๆด้าน การแก้ไขปัญหาเหล่านี้อาจจะต้องเกิดจากประเทศที่รัฐบาลพร้อมเข้าช่วยเหลืออย่างแท้จริง มีโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว เช่นการดูแลหญิงที่ไม่พร้อมตั้งครรภ์แต่อายุครรภ์มากเกินกว่าที่จะทำแท้ง การลากิจเพื่อเลี้ยงดูบุตร และการดูแลเด็กสำหรับคุณแม่ที่มีรายได้น้อยซึ่งนโยบายเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเหลือเด็กๆ แต่ก็ยังช่วยเหลือต่อเนื่องไปถึงครอบครัวอีกด้วย สำหรับประเทศไทยเพื่อลดจำนวนผู้เสียชีวิตและได้รับผลกระทบจากการทำแท้งผิดกฎหมาย กระทรวงสาธารณสุขได้ผ่านประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามศูนย์ห้า กำหนดให้หญิงมีอายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป แต่ต้องไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่มีความผิดทางอาญา แต่ยังต้องเข้ารับปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก่อนโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา